เราอยู่กับรัฐประหารมานานแล้วนะครับตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
ครับ
นะครับแล้วก็วันนี้มีคนออกมาเชียร์การที่เราอยู่ภายใต้การบริหารงานของคุณประยุทธ์จันทร์โอชาก็คือคุณแรมโบ้อีสานนะครับหรือว่าคุณสุพรอัฏฐาวงศ์นะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยถึงความเห็นบอกส่วนตัวนะครับถึงการครบรอบหกปีรัฐประหารว่าจากประสบการณ์ที่ร่วมอยู่ในทุกเหตุการณ์ทางการเมืองสิ่งที่เห็นได้ชัดตลอดหกปีของการเข้ามาบริหารงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีสิ่งที่ฟังเสียงสะท้อนจากประชาชน
ครับ ครับ ครับ
อืม
มาสิบข้อด้วยกันครับ
นะฮะบอกว่าความสุขที่ไม่มีการชุมนุม
ครับ
ความขัดแย้งรุนแรงคนไทยแบ่งเสื้อเสื้อสีเนี่ยแทบไม่เหลือ ความสุขในใจคนไทยไม่ทะเลาะเบาะแว้งเข่นฆ่ากัน
ครับ ครับ
การทุจริตคอร์รัปชันการฉ้อราษฎร์บังหลวงการแสวงหาผลประโยชน์เพื่อตนเองลดลงไปอย่างมาก
ครับ
และพอรัฐบาลคสช.เข้ามายุติการชุมนุมและบริหารประเทศมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศไทยประมาณปีละ สี่สิบ ล้านคน
อือ
ครับ
มีการจัดให้เลือกรัฐบาลตามรัฐธรรมนูญ
หือ
สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นรัฐบาลที่กล้าดูแลประชาชนช่วยเกษตรกรที่เดือดร้อน
ครับ
มุ่งสร้างความสามัคคีปรองดอง ไม่เคยคิดจะใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ส่วนตน และในวิกฤตโควิดของโลกก็พิสูจน์ได้เห็นว่าภาวะความเป็นผู้นำเนี่ยจนทำให้ทั่วโลกยอมรับประเทศไทย
ครับ โอ้แต่อันนี้เด่นจริงๆนะฮะข้อเจ็ดเนี่ยเป็นรัฐบาลที่กล้าดูแลประชาชนด้วยช่วยเกษตรกรที่เดือดร้อนอาทิการหาเงินมาใช้หนี้ให้ชาวนาก่อนที่ชาวนาจะผูกคอตายกันทั้งประเทศจากโครงการจำนำข้าวของรัฐบาลที่ผ่านมา
ฮะ อืม
นะครับมีนโยบายอื่นๆอีกเช่นให้สวัสดิการแห่งรัฐจัดการกับนายทุนนอกระบบกล้าประกาศการปราบปรามยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติมีมาตรการจับกุมผู้ค้ายาเสพติดขั้นเด็ดขาดเดี๋ยวนี้เบอร์ป่ะ
ฮะ นะฮะ
นี่คุณแรมโบ้อยู่ใน
อันนี้
พี่โบ
ประเทศเดียวกันหรือเปล่ากับเราหรือเปล่าฮะเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือน
อ่า
นะฮะแกอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์
กัน แล้ว
อยู่เอ๊ะไม่ไม่ทราบทำเนียบเขาปลูกทุ่งลาเวนเดอร์ไหมฮะ
เออไม่ทราบเหมือนกันว่าแล้วแล้วคุณไม่เห็นไอ้โครงการของรัฐบาลที่ออกมาไอ้เราไม่ทิ้งกันแล้วคนจะต้องไปจะไปฆ่าตัวตายหน้า
มันไปวิ่งเล่นกันอยู่ในนั้น
ครับ
กระทรวงการคลังเหรอหรือว่าคนที่ ที่ไม่ได้รับการเยียวยาจากวิกฤตโควิดบอกว่ารับมือโควิดได้ดีมากเนี่ยฮะ
แต่นี้เขาบอกต่อนะครับว่าอยากสะท้อนให้น้องๆคนรุ่นหลังเนี่ยที่กำลังปลุกระดมให้เกิดความขัดแย้งที่ยังไม่ทราบข้อเท็จจริงเนี่ยได้ทราบ
นะฮะ อ่า
เพราะกลุ่มพวกพี่ๆที่เคยร่วมชุมนุมทางการเมืองแกนนำทุกสีเสื้อได้มีการพูดคุยกันตลอดมาว่าถึงเวลาแล้วที่พวกเราต้องเอาบทเรียนที่ผ่านมาชี้แจงให้น้องๆรุ่นหลังได้ทราบ เพื่อให้ประเทศชาติบ้านเมืองก้าวผ่านความขัดแย้งไปให้ได้ไม่อยากให้ประวัติศาสตร์บทเรียนในอดีตมันย้อนกลับมาอีกครั้ง
อือหือ
เพราะความเข้าใจคลาดเคลื่อนในข้อเท็จจริงควรหยุดการรื้อฟื้นอดีตไม่ควรเอาอดีตมาปลุกระดมมวลชนให้เกิดการชุมนุมอีกต่อไปควรหันหน้าร่วมมือกันทำให้ประชาชนมีความสุขใจ
นะฮะ อืม อันนี้ผมชอบ
อย่าทำให้ประชาชนเดือดร้อนทุกข์ใจอย่าทำให้ประเทศชาติย่อยยับเหมือนในอดีต
ผมผมชอบตรรกะนี้มากเลยนะสมมติผมเดินอยู่แล้วมีใครมาชกผมเนี่ยแล้วผมก็ต้องคิดว่ามันเมื่อเมื่อสักครู่เขาชกไปเมื่อสามวิที่แล้วเป็นอดีตงั้นผมควรลืม
เดี๋ยวผมถามง่ายๆ
เออ
ฮะอยู่กันแบบนี้แหละฮะ
คุณแรมโบ้นี่ถูกดำเนินคดีติดคุกไปยัง
ไม่มีฮะไม่มีเลยฮะ
ไม่มีครับไม่มี
ก็นั่นไง
แล้วก็
ก็ก็
มีอยู่คดีหนึ่งซึ่งแบบหมดอายุความไปเพราะว่าตามตัวแกไม่เจอ
หมดอายุความหนึ่งว่าเออ ตามตัวแกไม่เจอ
นั่นแหละประเด็นคือถ้าคุณแรมโบ้ติดคุกตามสิ่งที่คุณแรมโบ้ยอมรับว่ามีส่วนในอดีตเนี่ย
อืม
คำพูดของคุณแรมโบ้จะน่าเชื่อถือมากเลยฮะ
ใช่
อืม
ใช่ไหม
อืม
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 นะฮะแต่คุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดเนี่ยโฆษกพรรค
ก็
ครับ
เพื่อไทยนะก็ กล่าวในวาระครบรอบ
อา
หก ปีรัฐประหารนะครับที่คสช.นำโดยพลเอกประยุทธ์ผบ.ทบ.ในขณะนั้นเนี่ยเขายึดอำนาจนะครับและคนไทยนั้นไม่ได้อะไรจากคสช.นอกจากมรดกบาป
ครับ ครับ
ที่คสช.ทิ้งไว้เป็นผลพวงจากการรัฐประหาร
ครับ
ก็คือหนึ่งฮะเศรษฐกิจเหลวสองปลองดองเละสามปฏิรูปลวงนะฮะแต่สิ่งที่นายพลสามป.ได้รับจากการรัฐประหารนั้นมีมากมายเช่นหนึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพี่ใหญ่บุรพาพยัคฆ์กำลังจะขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองเต็มตัวสองพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาพี่รองบุรพาพยัคฆ์ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุมฝ่ายปกครองอย่างต่อเนื่องและยาวนานสามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบ.ทบ.ยึดอำนาจมาเป็นนายกเองอยู่ยาวมาถึงปีที่หกและเตรียมจะอยู่ยาวต่อไปอีกอย่างน้อยสองสมัยนะฮะ
ครับ ครับ
ครับแล้วก็สิ่งที่นายพลสามปประกาศเอาไว้ว่าจะทำหลังรัฐประหารยึดอำนาจผ่านไปหกปีไม่มีอะไรที่ทำได้แต่สิ่งที่คนไทยได้รับกลับเป็นประชาธิปไตยเสี้ยวใบแบบถอยหลังลงเหวได้รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงแต่ว่าคนร่างไม่กล้าให้ใครตรวจสอบเป็นรัฐธรรมนูญฉบับอภิชนเป็นใหญ่นะครับ
นะฮะจำได้ไหมฮะว่ามันมีกฎตามปปช.คุณจะต้องอะไรนะเปิดทรัพย์สินอาจารย์อะไรนะอธิการบดีพวกคนที่อยู่ในสภามหาวิทยาลัย
เออเออ เป็นไงล่ะคนดีทั้งหลายฮะ
ฮะคนดีทั้งหลายฮะ
โวยวายกันใหญ่ถอนตัวกันใหญ่แล้วต้องถอยกฎหมายนั้นไป
นะฮะ ครับ
นะครับแต่คราวนี้เนี่ยเรามีการรวบรวมนะครับว่าหกปีรัฐประหารใครบ้างที่อยู่ยาวเรียกว่าเกาะขาพลเอกประยุทธ์มาหกปีแล้วนะครับ
อืม นะฮะ
อ่ะนะครับส่วนการสรุปคร่าวๆคงคนแรกคงหนีไม่พ้นครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับจากอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสมัยคุณอภิสิทธิ์นะครับหลังการรัฐประหารก็ได้รับตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าคสช.เป็นประธานคณะที่ปรึกษาคณะรักษาความสงบแห่งชาติก่อนที่จะหวนกลับมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมในประยุทธ์ชุดที่แล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดกลับมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงและปัจจุบันก็เป็นประธานที่ปรึกษาพรรคพลังประชารัฐท่ามกลางข่าวลือว่าจะถูกเชิญขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ
นะฮะ แล้วก็ ฮะ นะ นะฮะส่วนพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาก็เป็นหนึ่งในทหารผู้ก่อการรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะแต่อย่างไรก็ตามภายหลังการรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกอนุพงษ์นั้นได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยาวนานมากนะครับจนมาถึงปัจจุบัน
อืม อืม
นะฮะยังมีอาจารย์วิษณุเครืองามหลังรัฐประหารปี ห้าเจ็ด รับตำแหน่งที่ปรึกษาคสช.ดูแลด้านกฎหมายยุติธรรมและได้รับการแต่งตั้งเป็นรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จนถึงปัจจุบัน
ครับแล้วก็มีคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยทำงานเป็นขุนพลเศรษฐกิจของรัฐบาลดร.ทักษิณชินวัตรแต่ว่าภายหลังรัฐประหารพลเอกประยุทธ์ก็แต่งตั้งให้คุณสมคิดเป็นที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจให้คสช.แล้วก็ได้รับตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ประยุทธ์ชุดที่แล้วจนประยุทธ์ชุดปัจจุบันนะครับ
นะฮะคุณอุตตมะสาวนายนนะเคยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะต่อมาในปี ห้าแปด ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์แต่ยื่นหนังสือลาออกเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนปี ห้าเก้า เพื่อมีการแต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
อืม
แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก่อนลาออกมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนปัจจุบันนะ
ครับ ด้านคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ครับ ก็เคยเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ เป็นสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ แล้วก็เคยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก่อนจะรับเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในเดือนกันยา ห้าแปด จากนั้นมาได้เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในปี ห้าเก้า ก่อนลาออกมาเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีพลังงานนะครับ
นะฮะคนที่น่าสงสารที่สุดสำหรับผมนะคือพี่กอบของเรานะกอบ
ครับ
ครับ
ศักดิ์ภูตระกูลอดีตสมาชิกขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศอดีตกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติและอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกในรัฐบาลประยุทธ์หนึ่งอดีตโฆษกพรรคพลังประชารัฐปัจจุบันเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะฮะเออ
ครับ ครับ เหรอ ไม่เคยเห็นเลย
มีมีออกมาบ้าง
มีมีมีพี่กอบก็ออกมาบ้าง
อ่า
นะฮะ
แต่ว่าพี่กอบตำแหน่งน้อย
ไม่แต่เขาเป็นฝ่ายการเมืองนะ น่านึกว่าจะออกมาอะไร
แกไม่การเมืองเลยอ่า
อืม
เออ ก็งงๆอยู่
ไม่การเมืองเลยนะฮะ
นะครับอ่ะคุณสุวิทย์เมษินทรีย์ครับ
นะครับ อ่ะ
หลังการรัฐประหารปี
ก็
ห้าเจ็ด เนี่ย ก็เป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับ ต่อมาสิงหา ห้าแปด เป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์นะครับ ต่อมาก็มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก รัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แล้วก็ลาออกจากตำแหน่ง ก็มาอยู่ในกระบวนการเลือกตั้งว่าง่ายๆใช่ไหม
นะฮะ
ใช่ใช่อันนี้
ครับก็คือเข้ามาอยู่ในพรรค แล้วก็ปัจจุบันก็กลับไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
อวอวอืม
นะครับ
นะฮะแล้ว
ก็คือได้ดิบได้ดีกันหมดกลุ่มนี้
นะฮะคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะก็ต้องได้
อืม
นะฮะ
ตบรางวัลบ้างนะฮะจากประธานกปปสเป็นประธานมูลนิธิกปปสกลายเป็นโค้ชให้กับพรรครวมพลังประชาชาติไทยได้สสมาห้าที่นั่ง
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ประกาศลั่นนะครับว่าจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ตอนนี้เห็นว่ามีวิกฤตอะไรนี้ยังต้องเรียกไปประชุมกันเลย
ครับ
ใช่
นะฮะ
นะครับอ่าแต่ว่าที่เอ่อเป็นแบ็คหนุนหลังแล้วก็ยกมือพรึบเหมือนกัน
นะ
สองร้อยห้าสิบ เสียงก็คือ สองร้อยห้าสิบ สวครับที่สวเหล่านี้มาจากการคัดเลือกของคสช.ส่วนหนึ่งก็แปรสภาพมาจากสนช.มากถึง
ครับ
แปดสิบสาม คนไม่ว่าจะเป็นคุณพรเพชรวิชิตชลชัย
นะฮะ
คุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย คุณพีรศักดิ์พอจิต คุณสมชายแสวงการอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับส่วนด้านสปท.ก็มากันถึง
ครับ
สามสิบเจ็ด คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้อยเอกธินพันธ์นาคตะ คำนวณสิทธิสมาน วันชัยสอนสิริ เสรีสุวรรณภานนท์
ครับ
พรทิพย์โรจนสุนันท์ โอ้
นะฮะคือเห็นแล้วคือคนเหล่านี้ถ้าต้องการให้อยู่ในสายตาต้องมีบทบาท
ครับ
เอ่อต้องมีเสียงนิดนึง
นะฮะถึงจะได้รับตำแหน่งมากขึ้นไปเรื่อยๆ
ต้องให้เห็นบทบาทนะ
อ่า
ด่าคนนู้นทีคนนี้ทีหน่อยนึง
นะฮะ นะฮะประโยชน์ของประชาชนอันนี้เราไม่ทราบนะครับแต่
อืม อืม
ครับ
ประโยชน์ของพลเอกประยุทธ์พวกนี้เชิดชูกันเต็มที่นะฮะ
ครับอืม
ครับ
อ่า มีอีกบทความหนึ่งนะครับ คือ Post Today เขาได้มีการรายงานความเห็นของแดนกาลูชีนักวิจัยประเทศไทยประจำสถาบันวิจัย
ครับ
Asian Confidential พูดถึงคนที่เคยหนุนรัฐประหารมาก่อนนะครับ
พอเห็นนะชื่อประเภทกาลูเชียอะไรพวกนี้ผมไม่รู้มีจริงหรือเปล่าเนี่ย
คิดถึงนั่นเลย มีจริงหรือเปล่านะครับ
นะ มี
อานะ
อืม
ตัวตนอยู่ไหม
ลองดูเนื้อหาเขาหน่อยสิ
นะฮะ
เอ่อแต่ว่ากาลูชีก็อธิบายถึงความอ่อนแอของเศรษฐกิจไทยที่เกิดจากระบบการบริหารของรัฐบาลไทยในช่วงที่หลายปีที่ผ่านมา
ครับ ครับ
ไม่เพียงแต่จะทำให้ระดับหนี้ของประเทศ
ครับ
มีปริมาณสูงขึ้นจนน่าตกใจแล้ว
ครับ
ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคยังลดลง ขณะที่ภาคการผลิตและการลงทุนยังคงอ่อนแอ
ครับ
โครงสร้างขั้นพื้นฐานย่ำแย่จนสูญเสียความสามารถในการแข่งขันนะ
ครับ
นะฮะในขณะที่นัก
ครับ
ครับ
เศรษฐศาสตร์ด้านการตลาดและการเงินและบริษัทอันดับความน่าเชื่อถือนะครับเชื่อมั่นในสหรัฐกลับแสดงความกังวลว่าการรัฐประหารครั้งนี้จะส่งผลกระทบด้านลบต่อเศรษฐกิจไทยในปีนี้ปี
ครับ
ห้าเจ็ด
อืม
และในระยะยาวนะฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้เฟเดริก นิวแมนนะครับนักวิเคราะห์จากธนาคาร เอช เอส บี ซี นะฮะระบุว่าแม้เศรษฐกิจไทยและตลาดการเงินจะพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามีภูมิต้านทานวิกฤตการณ์ทางการเมืองและรัฐประหารที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะแต่ความสามารถในการแข่งขันของไทยเนี่ยเริ่มล้าหลังเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านและการเติบโตของไทยในช่วงเวลานี้มาจากแรงขับเคลื่อนของหนี้
ครับ
อืม
มากกว่าด้านการค้านะครับ
นะครับแต่ว่าเอ่อในอันนี้เขาเอาข้อมูลเก่าๆมาด้วยนะครับเคยมีอย่างเช่นว่า
ใช่ฮะ
ทีนี้
ไปเอาข้อมูลที่เคยสัมภาษณ์คุณ
เหมือนว่าเขาเคยประเมินไว้ไงพี่เก๋พี่เก๋แล้วมันก็เป็นแบบนั้นไง
ครับ
อ่าอ่าแต่ว่าอันนี้จริงหรือไม่ที่คุณจรัมพรโชติกเสถียรนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นกรรมการผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แล้วหลังจากนั้นมา
ครับ
อืม
ครับ
มาเป็นดีดีการบินไทยนะ อย่าลืมนะ
ฮะใช่ครับ
ในอดีตเนี่ยนะครับเอ่อก็บอกว่าเนี่ยการที่คสช.เข้ามาเนี่ยอาจจะทำให้ปัญหาทางการเมืองจบ
ครับ
อืม
เร็ว และกลับไปสู่กระบวนการประชาธิปไตย นี่คือสิ่งที่คุณจรัมพรพูดตั้งแต่ปี
อ๋อ
นะฮะโดยตลอด
ห้าเจ็ดนะ
ห้า เดือนช่วงการชุมนุมของกปปสแนวทางการแก้ไขปัญหาการเมืองไม่ถูกต้องเพราะไม่คืบหน้าประเทศไทยมีวิธีการแก้ปัญหาแบบไทยๆจะนำมาตรฐานประเทศอื่นมาวัดไม่ได้เนื่องจากแต่ละประเทศมีวิธีการแก้ปัญหาคนละแบบกันเพราะฉะนั้นเลยบริหารการบินไทยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อืม
แบบที่ชาวบ้านชาวช่องเขาบริหารกันไม่ได้ต้องบริหารกันแบบไทยๆเนี่ยจนมันมาถึงจุดนี้ฮะ
แต่ได้ชื่อว่าได้เห็นว่าจะมีคุณ
ครับ
แม่
ชื่อคุณจรัมพรกลับอีกเหรอฮะ
เอาจริงเหรอฮะ
อ้าว มันแน่นอน
ตอนแรกมีชื่อ
เห็นมีชื่อ
นะฮะ
เห็นมีชื่อว่าจะมีเทวินวงศ์วานิชจากปตท.
อยู่ อาจจะอยู่ในบอร์ดหรือเปล่า
อ่า
มีจรัมพรโชติกเสถียรอดีตดีๆกลับไปเรามีคุณชาติชาย
ครับ
จะจะ
พยนาวีชัยที่ตอนนี้เป็น เอ็ม ดี แบงก์ออมสินที่จะเกษียณอาจจะกลับไป
ก่อน อ่า
ครับ
บริหาร
แต่ท่านอื่นๆนอกยกเว้นคุณจรัมพรเนี่ยก็ดูยังมีผลงานอยู่นะ
ครับ
อืม
ถูกไหมบริหารปตท.ไม่ได้
อืม
ครับ
เจ๊งออมสินนี่ก็ถือว่าดีขึ้นมาเยอะ
ออมสินนี่ดีขึ้นมาเยอะนะอืม
ครับ
ทีนี้ถามว่าคุณจรัมพรนี่ คือก่อนหน้านั้นอยู่ตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหมฮะแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ ข้ามห้วยมาตรงนี้
ตอนหลังก็มาอยู่ที่การบินไทยและตอนนั้นกำไรเยอะเหรอฮะเลยต้องเอาคุณจรัมพรเข้ามาอันนี้งงๆนิดนึงนะ
อืม นะครับอ่ะ
อืม
คุณจรัมพรนี่เขาเข้าใจว่าย้ายมาจากไทยพาณิชย์หรือเปล่า
เฮ้อ ใช่ใช่จากไทยพาณิชย์แล้วก็
อืม
ใช่ไหมครับ
ข้ามไปตลาดหลักทรัพย์
นะ
นะฮะ
แล้วก็มาที่นี่นะครับ
แต่ช่วงนั้นคือช่วงที่ยังมีกำไรไหม หรือว่าเริ่มไม่มีแล้ว
ไม่เริ่มอย่าลืมว่าการการบินไทยเนี่ยเริ่มขาดทุนมาตั้งแต่ยุค
ไม่มีละ
คุณอภิสิทธิ์แล้วเพราะช่วงนั้นน้ำมันมันแพงแล้วมัน
ใช่ฮะ
อ่า
มีกำไรนิดนึงในช่วงที่คุณจรัมพรเข้ามา
อืม
คือส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของ
ในปีห้า ก่อนก่อนที่จะลาออกไปในปีห้าเก้า
อ๋อเป็นระบบ
ที่กำไรประมาณ
สิบห้าล้าน
สิบห้าล้านบาท
นะฮะ
อืม
อืม
แล้วก็เขาบอกกำไรนั้นก็ไม่ได้มาจากการ ก็เรียกว่าขายตั๋วด้วย <chuckles>
บริหารงานเออใช่อืม
คือพูดง่ายๆถ้าจะดูตัวเลขการบินไทยก็ต้องแม่นหน่อย
ครับ
ต้องดูที่ว่าขายตั๋วหรือไม่ขายตั๋วใช่ไหม
ใช่เพราะมันจะมีตัวเลขบอกว่า
อืม
H น้ำมันขาดได้ละกำไรขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนมันจะมีแบบนี้
อ่า
ใช่ว่าแต่มันไอ
กำไรจากได้รายได้จากการขายเครื่องเข้ามามันจะมีอย่างนี้เข้ามาอย่างเงี้ย
เออไอไอมันจะน่าจะเป็นเรื่องการขายเครื่องอะไรอย่างนี้
อืม ใช่
เออ
ด้วย
ฮะ
นะครับ
นะครับ
การ ชุมนุมนะครับรำลึกหกปีรัฐประหาร ปรากฏว่ามีการควบคุมตัวไปอย่างน้อยสองคนก็คือคุณหมอทศพรใช่ไหมครับเสรีรักษ์กับคุณอนุรักษ์เจนตะวันนิหรือว่าฟอร์ดเส้นทางสีแดงที่ไปจัดกิจกรรมบริเวณหน้าหอศิลป์ปรากฏว่าล่าสุดนั้นนะครับมีการยื่นประกันนะครับ
ครับ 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 ฮะ
ข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเพราะว่าพนักงานสอบสวนเขาดำเนินคดีกับผู้จัดกิจกรรมทั้งสองคนข้อหาเป็นผู้จัดให้มีการชุมนุมและฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินข้อที่หนึ่งก็คือว่าห้ามเข้าพื้นที่เสี่ยงและข้อห้าคือห้ามชุมนุมโดยทั้งสองคนก็ใช้หลักทรัพย์ประกันตัวในชั้นสอบสวนไปคนละ
ครับ ครับ
สามหมื่น บาทด้วยกัน
นะฮะด้านพันตำรวจโทภากรสมุทรคีรีนะฮะรองผู้กำกับสอบสวนสน.สำราญราชก็กล่าวว่าสำหรับกรณีนายพริชชีวรักษ์หรือเพนกวินนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พร้อมสมาชิกสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยจัดรถแห่ติดป้ายหกปีแล้วนะไอ้จุดๆๆนะครับและสองห้าหกสามเผด็จการครองเมืองที่รั้วอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตำรวจเชิญตัวไปเปรียบเทียบปรับที่โรงพักในข้อหาความผิดเกี่ยวกับกฎหมายจราจรเท่านั้นนะ
ครับ
อืม
เนื่องจากคนขับกระบะแห่
เนื่องจากมา
ขบวนไม่มีใบขับขี่จอดรถกีดขวางการเดินรถและจอดรถในที่ห้ามจอดส่วนกรณีการแสดงกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นั้นจะมีความผิดหรือไม่ก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเสนอผู้บังคับบัญชาพิจารณาสั่งการเนื่องจากกลุ่มของนายพริษฐ์นั้นได้ขับรถผ่านไปหลายพื้นที่
อ๋อครับ
อันนี้เป็นแนวทางปฏิบัติที่ท่านประวิตรท่านเคยให้ไว้ไม่ใช่เหรอใน
อืม
นะฮะ
การในการในการที่เราดูบทสัมภาษณ์ส่วนใหญ่ตั้งแต่ไอ้การฉายแสงแล้วนะ
อืม
อ่า
คือมันจะมีอยู่สามขั้นตอนนะผมจำไม่ผิด
ฮะ หนึ่งคือผิดไว้ก่อน
ใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่
<chuckles> และกฎหมาย
ไม่ไม่
หนึ่ง
คืออะไรเดี๋ยวค่อยไปหา
หนึ่งคือใครทำ
ใครทำ
อ่าใครทำ
สองไปดูซิว่าผิดกฎหมายอะไร
อ่า
อ่า
ใช่ไหมฮะ
สามสามก็ไปรวบรวมหลักฐานมาก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวค่อย
อ่า
เดี๋ยวค่อย
แจ้ง
คือ
ว่ากัน
ข้อหาอีกทีหนึ่ง
ประเด็นแรกคือใครทำก่อน
อ่า
อืม
ใครทำก่อนไม่ใช่ว่าผิดกฎหมายอะไรก่อนนะใครทำก่อน
เป็น อ่าอ่าอ่า อ่า
แล้วค่อยไปดูว่ามีกฎหมายอะไรเอาผิดได้บ้าง
นะฮะ
อ่าแล้วค่อยไปดำเนินคดีต่อไปอืม
นึกออกไหมประเทศนี้วิธีการกระบวนการ
นะฮะอันนี้ถ้า
อืม
นะฮะ
พูดง่ายๆอีกแง่หนึ่งก็คือเหมือนตำรวจเดินรอบรถใช่ไหมฮะ
ก็ประมาณนั้นนะ
ใช่ไหมอารมณ์นั้นใช่ไหมฮะ
อืม
อ่าแต่ว่าเป็นตำรวจก็ลำบากบางที
อ่าแล้วขอ อ่า
นะ
นะไหมก็นายเขาก็ว่ามาอย่างนี้จะทำยังไง ให้รู้สึกว่าเออโอเคเด็กแล้วก็เป็นเด็กด้วย
ใช่
อ่า
ใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆดีกว่าใช้เครื่องขยายเสียงอ่ะอันนั้นเป็นข้อหาคลาสสิกใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ขออนุญาต
อ๋อ ใช่ ใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ขออนุญาต
แต่นี้เด็กก็พลาดเอง
อ่า
อืม
แล้วขับรถหนูอันนี้หนูผิดนะ
<coughs> ไม่มีใบ
ไม่มี
อ่า
ขับขี่
ขับขี่ไม่ได้นะ
นี่น้องเขาขับเองเลยเหรอ
ก็คงมีกลุ่มอ่ะใครขับสักคนแต่อาจจะใบขับขี่ผิดประเภทก็ได้ผมก็ไม่แน่ใจ
อ๋อ อ่าเป็นไปได้